ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่องKANA LABสวัสดีครับเรื่องที่คุณจะได้รู้หลังจบคลิปนี้คือเรื่องราวพระราชภาระที่พระองค์ไม่เคยร้องขอแต่ด้วยเหตุใดรัชกาลที่7จึงต้องขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารชั้นสูงที่ทรงศึกษาเพิ่มเติมเมื่อปีพุทธศักราช 2467 แล้วทรงได้รับประกาศนียบัตรเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการของประเทศฝรั่งเศสมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกับนายทหารฝรั่งเศสทุกประการจากนั้นได้เสด็จกลับสู่ประเทศไทยพร้อมด้วยหม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระชายาผ่านทางสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็ได้ทรงถือโอกาสศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศนั้นๆไปด้วยในตัวซึ่งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาและหม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระชายาไม่ได้ทรงคาดคิดว่าจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งกรุงสยามด้วยประการใดเพราะตามลำดับการสืบพระราชสันตติวงศ์เพื่อสนองพระองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นั้นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชเป็นพระอนุชาองค์เล็กที่สุดในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6และพระองค์มีพระเชษฐาร่วมพระบรมราชชนนีที่อยู่ในข่ายที่จะได้สืบพระราชสันตติวงศ์สนองพระองค์รัชกาลที่6อีกถึง3พระองค์คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาและสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตลาดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยแต่ก็ได้มีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นหลายครั้งในพระบรมราชจักรีวงศ์กล่าวคือภายในเวลาเพียง5ปีสมเด็จพระเชษฐาทั้ง3พระองค์นี้ก็ได้เสด็จทิวงคตลงดังนั้นฐานะองค์รัชทายาทจึงตกทอดไปยังสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชเพราะในขณะนั้นรัชกาลที่6ยังไม่มีพระราชโอรสธิดาแต่ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์นี้ทรงศึกษาราชการแผ่นดินในหน้าที่ของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2467 ซึ่งในบางครั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุมสภาเสนาบดีในโอกาสที่รัชกาลที่6มิได้ประทับอยู่ในพระนครซึ่งก็ได้ทรงตั้งพระราชฤทัยจนหยั่งรู้ในราชการนั้นๆเป็นอย่างดีและทรงปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ด้วยความเรียบร้อยจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชรัชกาลที่6โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา และสุดท้ายนี้หลังจากที่ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมหลวงได้ไม่ถึงเดือน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ได้เสด็จสวรรคตในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2468 เหล่าพระบรมวงศ์และเสนาบดีได้ประชุมกันก่อนที่จะสว่างของวันนั้น เพื่อปรึกษาหารือปัญหาการสืบพระราชสมบัติและการพระราชพิธีพระบรมศพที่ประชุมจึงได้เปิดพระราชเลขานิติกรรมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ปรากฏความทรงแสดงพระราชประสงค์ไว้ว่าหากพระนางเจ้าสุวัฒนาซึ่งทรงพระครรภ์อยู่ประสูติพระราชโอรสก็ให้พระราชโอรสได้สืบพระราชสมบัติต่อไปแต่ถ้าไม่มีพระราชโอรสก็ใคร่ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์นี้ทรงรับพระราชทายาทสืบพระราชสันตติวงศ์ตามแบบแผนโบราณราชประเพณีต่อไปแต่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชไม่เต็มพระราชฤทัยที่จะรับราชสมบัติทรงให้เหตุผลว่าพระองค์ไม่แก่ราชการแผ่นดินเพียงพอเจ้านายที่มีอาวุโสพอจะรับราชสมบัติก็ยังน่าจะมีแต่ที่ประชุมได้ลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าไว้วางใจในพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิจในเวลานั้นซึ่งก็อยู่ในข่ายอาจได้รับราชสมบัติด้วยอีกพระองค์หนึ่งได้ทรงรับรองแข็งแรงว่าจะถวายความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถทุกสถาน สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาจึงทรงต้องยินยอมรับอัญเชิญขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 7 แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์โดยเหตุผลดังกล่าวมาแล้วนี้นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์